นี้ลูกหนี้มีเจ้าหนี้หลายรายเลือกชำระหนี้โดยโอนที่ดินให้แก่เจ้าหนี้รายหนึ่งของตนไปและไม่มีทรัพย์สินเหลืออยู่อีกเป็นการทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบอันเป็นการฉ้อฉลเจ้าหนี้อื่นๆมีสิทธิร้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนโอนขายที่ดินได้ฎีกาที่ 2090/2560 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาโดยจำเลยที่ 2 รู้อยู่แล้วทั้งก่อนและในขณะรับโอนที่ดินพิพาทว่าจำเลยที่ 1 เป็นลูกหนี้ของโจทก์และรู้อยู่แล้วว่าจำเลยที่ 1 และปมีเจ้าหนี้หลายรายมีภาระหนี้จำนวนมากและไม่มีทรัพย์สินอื่นที่จะชำระหนี้ให้แก่โจทก์ได้จำเลยที่ 1 กลับเลือกชำระหนี้โดยโอนที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นเจ้าหนี้อีกรายหนึ่งของตนไปย่อมมีผลทำให้ทรัพย์สินของจำเลยที่ 1 ลดน้อยลงดังนั้นการที่จำเลยที่ 1จดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทเฉพาะส่วนของจำเลยที่ 1 ให้แก่จำเลยที่ 2 จึงเป็นการทำให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของจำเลยที่ 1 เสียเปรียบอันเป็นการฉ้อฉลโจทก์มีสิทธิร้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทได้ลูกหนี้และผู้ได้ลาภงอกผู้ที่ทำนิติกรรมกับลูกหนี้โดยตรงทำนิติกรรมจดทะเบียนโอนที่ดินกันโดยรู้อยู่ว่าจะทำให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบหากผู้ได้ลาภงอกทำนิติกรรมโอนขายที่ดินดังกล่าวหรือนำที่ดินไปจำนองแก่บุคคลภายนอกซึ่งสุจริตซึ่งทำนิติกรรมก่อนเริ่มฟ้องคดีขอให้เพิกถอนเจ้าหนี้ไม่อาจร้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมดังกล่าวได้ฎีกาที่ 9906/2560 การจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาท2โฉนดระหว่างจำเลยที่ 1 และที่ 2 เป็นการกระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบต้องบังคับตามมาตรา 237 ในเรื่องของการเพิกถอนการฉ้อฉลมิใช่บังคับตามมาตรา 150 อันเป็นเรื่องวัตถุประสงค์ของนิติกรรมขัดต่อกฎหมายโดยชัดแจ้งต่อมาเมื่อจำเลยที่ 2 ทำนิติกรรมโอนขายที่ดินพิพาทแปลงหนึ่งให้แก่จำเลยที่ 3 จำเลยที่ 3 ทำนิติกรรมโอนขายให้แก่จำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 4 ทำนิติกรรมจำนองให้แก่จำเลยที่ 5 ซึ่งล้วนเป็นการทำนิติกรรมก่อนเริ่มฟ้องคดีขอให้เพิกถอนจำเลยที่3ถึง5เป็นบุคคลภายนอกอันได้สิทธิในที่ดินพิพาทมาโดยสุจริตก่อนเริ่มฟ้องคดีขอให้เพิกถอนย่อมได้รับการคุ้มครองตามมาตรา 238 ศาลไม่อาจพิพากษาให้เพิกถอนนิติกรรมในที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยทั้งหลายได้และก็ไม่อาจเพิกถอนนิติกรรมระหว่างจำเลยที่ 1 กับที่ 2 ตามฟ้องได้ด้วยเพราะที่ดินพิพาทตกเป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยที่ 4 โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วฎีกาที่ 5248/2560 การที่จำเลยที่ 1 ทำสัญญากู้ยืมเงินจากโจทก์จำเลยที่ 1 จึงเป็นลูกหนี้เมื่อจำเลยที่ 1 ทำนิติกรรมให้ที่ดินพิพาทแก่จำเลยที่ 2 โดยเสน่หาจำเลยที่ 2 ย่อมมีฐานะเป็นผู้ได้ลาภงอกตามมาตรา 237 เพราะผู้ได้ลาภงอกหมายถึงผู้ที่ทำนิติกรรมกับลูกหนี้โดยตรงจำเลยร่วมซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับจำนองทรัพย์สินของลูกหนี้ต่อจากผู้ทำนิติกรรมกับลูกหนี้จึงเป็นบุคคลภายนอกตามมาตรา 238 วรรคแรกคดีนี้จำเลยร่วมได้จดทะเบียนจำนองที่ดินพิพาทจากจำเลยที่ 2 ภายหลังจากที่โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนเป็นคดีนี้ดังนั้นจำเลยร่วมย่อมไม่ได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 238 ทั้งนี้การที่จำเลยที่ 1 ทำนิติกรรมให้ที่ดินแก่จำเลยที่ 2 โดยเสน่หาโดยที่จำเลยที่ 1 รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นทางให้โจทก์เสียเปรียบซึ่งเพียงจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นลูกหนี้รู้ฝ่ายเดียวเท่านั้นก็เป็นเหตุที่จะขอให้เพิกถอนได้ตามมาตรา 237 แล้วโจทก์จึงมีสิทธิ์ขอให้เพิกถอนนิติกรรมระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 และนิติกรรมระหว่างจำเลยที่ 2 กับจำเลยร่วมได้เจ้าหนี้ที่จะฟ้องขอให้ศาลเพิกถอนการฉ้อฉลไม่จำต้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเสมอไปลูกหนี้โอนที่ดินให้บุตรโดยเสน่หาโดยไม่มีทรัพย์สินอื่นใดอีกเป็นการทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบเจ้าหนี้มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมซึ่งเป็นการฉ้อฉลได้ฎีกาที่ 385/2560 2564 เจ้าหนี้ผู้มีสิทธิร้องขอให้ศาลเพิกถอนการฉ้อฉลตามพพมาตรา 237 หมายถึงเจ้าหนี้ที่มีสิทธิเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ของตนจากทรัพย์สินของลูกหนี้และต้องเสียเปรียบจากการที่ทรัพย์สินของลูกหนี้ลดลงไม่พอชำระหนี้อันเนื่องมาจากการทำนิติกรรมฉ้อฉลของลูกหนี้ทั้งนี้ไม่ว่าเจ้าหนี้ดังกล่าวจะเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นแม้เจ้าหนี้ในนี้ที่ยังไม่ได้ฟ้องร้องบังคับให้ชำระหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้เพิกถอนได้เมื่อจำเลยที่ 1 โอนที่ดินให้แก่จำเลยที่ 2 ภายหลังเวลาที่ว่าลูกหนี้ชั้นต้นตกเป็นผู้ผิดนัดแล้ว โดยไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ 1 มีทรัพย์สินอื่นเพียงพอที่จะชำระหนี้ให้แก่โจทก์ได้จึงเป็นนิติกรรมที่จำเลยที่ 1 ในฐานะลูกหนี้ตามสัญญาค้ำประกันกระทำลงในขณะที่มีภาระหนี้ที่ต้องชำระแก่โจทก์จึงทำให้โจทก์เจ้าหนี้เสียเปรียบจากการที่ทรัพย์สินของจำเลยที่ 1 ลดลงไม่พอชำระหนี้และจำเลยที่ 1 ไม่มีทรัพย์สินอื่นที่โจทก์จะบังคับได้อีก ดังนั้นการที่จำเลยที่ 1 โอนที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 2 โดยเสน่หาจำเลยที่ 1 ย่อมรู้อยู่ว่าเป็นทางให้โจทก์เสียเปรียบโจทก์ย่อมมีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมซึ่งเป็นการฉ้อฉลนั้นได้ฎีกาที่ 3679/2564 แม้จำเลยที่ 1 จะมิใช่ลูกหนี้ของโจทก์แต่เมื่อโจทก์กล่าวอ้างว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นสินสมรสระหว่างจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ซึ่งจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 มีสิทธิคนละครึ่งการที่จำเลยที่ 1 กระทำการแทนในส่วนของจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นลูกหนี้ของโจทก์ด้วยโจทก์จะมีอำนาจฟ้องเพิกถอนการโอนระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนขายสิ่งปลูกสร้างบ้านเลขที่ 128/1 อันเป็นสินสมรสระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 ซึ่งจำเลยที่ 2 มีกรรมสิทธิ์อยู่ด้วยกึ่งหนึ่งให้แก่จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นพี่สาวเป็นกากรกระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบอันเป็นการฉ้อฉลโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้และโจทก์มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนดังกล่าวระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 3 ได้แต่เมื่อปรากฏว่าจำเลยที่ 2 มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนเพียงกึ่งหนึ่งจึงไม่อาจพิจารณาให้เพิกถอนการโอนได้ทั้งหมดคงพิพากษาให้เพิกถอนได้เฉพาะในส่วนของจำเลยที่ 2 เพียงกึ่งหนึ่งเท่านั้นฎีกาที่ 3858/2564 เจ้าหนี้ผู้มีสิทธิฟ้องคดีขอให้เพิกถอนการฉ้อฉลตามมาตรา 237 หมายถึงเจ้าหนี้ที่มีสิทธิเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ของตนจากทรัพย์สินของลูกหนี้และต้องเสียเปรียบจากการที่ทรัพย์สินของลูกหนี้ลดลงไม่พอชำระหนี้อันเนื่องมาจากการทำนิติกรรมฉ้อฉลของลูกหนี้ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือไม่ก็ตามแม้เจ้าหนี้ในนี้ที่ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องบังคับให้ชำระหนี้ก็มีสิทธิที่จะร้องขอให้เพิกถอนได้เมื่อจำเลยที่ 1 มิได้ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและก่อให้โจทก์ได้รับความเสียหายจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช 2539 โจทก์ไม่อยู่ในฐานเจ้าหนี้ที่มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนการฉ้อฉลตามมาตรา 237 ไม่จำต้องวินิจฉัยว่าจำเลยทั้งสองได้ร่วมกันโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโดยฉ้อฉลหรือไม่การเพิกถอนการฉ้อฉลไม่จำเป็นต้องเป็นกรณีที่ลูกหนี้ทำนิติกรรมลงภายหลังจากที่มีการผิดนัดชำระหนี้แล้วเสมอไปฎีกาที่ 4196/2563 จำเลยที่ 1 ทำสัญญาค้ำประกันการชำระหนี้ไว้กับโจทก์จำเลยที่ 1 ย่อมมีความผูกพันต้องชำระหนี้แก่โจทก์ตามสัญญาค้ำประกันประกอบมาตรา 237 พพพมิได้บัญญัติว่าการที่เจ้าหนี้จะร้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมใดๆซึ่งลูกหนี้ได้กระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบนั้นจะต้องเป็นกรณีที่ลูกหนี้ได้กระทำลงภายหลังจากลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดชำระหนี้แล้วแต่ประการใด ดังนั้นหากจำเลยที่1ในฐานะลูกหนี้ผู้ค้ำประกันได้กระทำนิติกรรมใดๆทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบโจทก์ย่อมใช้สิทธิเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้จำเลยที่1โอนหุ้นให้แก่จำเลยที่2เพื่อไม่ให้ถูกโจทก์บังคับเอามาชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันโดยจำเลยทั้งสองรู้ว่าการโอนหุ้นดังกล่าวจะเป็นทางให้โจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบโจทก์จึงฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนหุ้นระหว่างจำเลยที่1กับจำเลยที่2เพื่อให้หุ้นพิพาทกลับมาเป็นของจำเลยที่1ได้ฟ้องหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดให้ดำเนินการจดทะเบียนโอนคืนหุ้นส่วนดังเดิมอ้างว่าใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะหุ้นส่วนผู้จัดการโดยมิชอบนำผู้เป็นหุ้นส่วนออกจากการเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่เรื่องการเพิกถอนการฉ้อฉลฎีกาที่ 3306/2562 จำเลยใช้อำนาจโดยมิชอบยื่นคำขอจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมทะเบียนหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดอโดยนำโจทก์ทั้ง3ออกจากการเป็นหุ้นส่วนและนำปและก็เข้าเป็นหุ้นส่วนแทนโจทก์ทั้ง3ดังนี้การกระทำของจำเลยตามฟ้องเป็นการที่จำเลยยื่นคำขอต่อนายทะเบียนโดยไม่ได้รับความยินยอมจากโจทก์ทั้ง3มิใช่เป็นการที่จำเลยได้กระทำนิติกรรมใดๆอันได้กระทำลงทั้งที่รู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์ทั้ง3เสียเปรียบตามมาตรา 237 จึงไม่อยู่ภายใต้บทบัญญัติมาตรา 240 ที่ห้ามฟ้องร้องเมื่อพ้นปีหนึ่งนับแต่เวลาที่เจ้าหนี้รู้ต้นเหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอนลูกหนี้จดทะเบียนโอนขายที่ดินโดยทำนิติกรรมกับบุคคลที่เป็นตัวแทนของผู้ซื้อโดยตัวแทนผู้ซื้อมิได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบหากตัวการรู้ว่าเป็นการกระทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบดังนี้ตัวการถือเป็นผู้ได้ลาภงอกแต่การนั้นซึ่งเจ้าหนี้จะฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนโอนขายที่ดินตามพพมาตรา 237 วรรคแรกได้ฎีกาที่ 1215/2566 จำเลยที่1เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาของโจทก์ไม่มีทรัพย์สินอื่นที่จะให้โจทก์บังคับคดีได้นอกจากที่ดินพิพาทแม้หนี้ตามคำพิพากษานั้นจำเลยที่1ต้องรับผิดต่อโจทก์อย่างลูกหนี้ร่วมแต่เป็นเรื่องเฉพาะตัวของจำเลยที่1ซึ่งโจทก์มีสิทธิบังคับชำระหนี้เอาแก่ทรัพย์สินของจำเลยที่1ได้โดยสิ้นเชิงตามปพพมาตรา 291 การที่จำเลยที่1จดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่2ย่อมมีผลทำให้ทรัพย์สินของจำเลยที่1ลดน้อยลงและโจทก์ในฐานะเจ้าหนี้ไม่สามารถยึดทรัพย์บังคับคดีแก่ที่ดินพิพาทได้จึงเป็นกรณีที่จำเลยที่1ลูกหนี้ได้กระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์เจ้าหนี้เสียเปรียบต้องด้วยปพพมาตรา 237 วรรคแรกจำเลยที่2ลงชื่อในหนังสือสัญญาขายและรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทจากจำเลยที่1ในฐานะตัวแทนของซึ่งเป็นตัวการที่ไม่เปิดเผยชื่อและยอมให้จำเลยที่2ออกหน้าเป็นตัวการตามพพพมาตรา 806 จึงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทที่แท้จริงหาใช่จำเลยที่2เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทไม่เช่นนี้นั้นจึงเป็นผู้ได้ลาภงอกแต่การนั้นตามปพพมาตรา 237 วรรคแรกเมื่อรู้ตั้งแต่ทำสัญญาจะซื้อจะขายโครงการว่านิติบุคคลผู้ร่วมลงทุนในโครงการซึ่งรวมถึงจำเลยที่1ลูกหนี้ของโจทก์ด้วยไม่มีทรัพย์สินอื่นที่มีมูลค่ามากไปกว่ามูลค่าของโครงการและทำสัญญาจะซื้อจะขายโครงการโดยสั่งจ่ายแคชเชียร์เช็คให้เจ้าหนี้ของพหรือของนิติบุคคลผู้ร่วมลงทุนในโครงการโดยเฉพาะเจาะจงย่อมเป็นการกระทำให้เจ้าหนี้อื่นรวมทั้งโจทก์ด้วยเสียเปรียบโจทก์เจ้าหนี้มีสิทธิฟ้องจำเลยที่1ลูกหนี้และจำเลยที่2ซึ่งแม้เป็นผู้มีชื่อในทะเบียนที่ดินพิพาทแทนนซึ่งเป็นเจ้าของที่แท้จริงให้เพิกถอนการฉ้อฉลได้ตามปพพมาตรา 237 วรรคแรกปพพมาตรา 237 วรรคแรกแต่ความข้อนี้ท่านมีให้ใช้บังคับถ้าปรากฏว่าในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นบุคคลซึ่งเป็นผู้ได้ลาภนอกแต่การนั้นไม่ได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วยมิได้หมายความถึงกับว่าผู้ได้ลาภนอกแต่การนั้นต้องรู้ถึงตัวเจ้าหนี้ของลูกหนี้โดยเฉพาะเจาะจงว่าเป็นใคร ด้วยไม่เพียงแต่รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ของลูกหนี้เสียเปรียบแม้ไม่ได้รู้ถึงตัวเจ้าหนี้โดยเฉพาะเจาะจงว่าเป็นใครก็อยู่ในความหมายของบทบัญญัตินี้ศาลพิพากษาให้เพิกถอนการฉ้อฉลการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่1กับจำเลยที่2จำเลยที่1ย่อมกลับมามีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินพิพาทตามเดิมเช่นนี้ศาลต้องยกคำขอของโจทก์ที่ขอให้จำเลยที่2โอนที่ดินพิพาทแก่จำเลยที่1หากจำเลยทั้งสองไม่ดำเนินการให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาผู้ชนะการประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์ไม่ชำระราคาประมูลภายในกำหนดจึงต้องเปิดประมูลใหม่แต่ได้ราคาไม่คุ้มกับราคาประมูลเดิมซึ่งตามประกาศกำหนดให้ผู้ชนะการประมูลที่ละเลยไม่ชำระราคาต้องรับผิดชอบในส่วนต่างนั้นข้อกำหนดดังกล่าวไม่ใช่เบี้ยปรับฎีกาที่ 1178/2564 เมื่อจำเลยลงทะเบียนประมูลและชนะการประมูลแต่จำเลยไม่ชำระราคาประมูลภายในกำหนดโจทก์ต้องนำหมายเลขทะเบียนออกเปิดประมูลใหม่และได้ราคาไม่คุ้มกับราคาประมูลเดิมจำเลยต้องรับผิดในส่วนต่างตามที่กำหนดไว้ในประกาศของโจทก์ข้อกำหนดดังกล่าวไม่ใช่การกำหนดค่าเสียหายกันไว้ล่วงหน้าเงินส่วนต่างที่จำเลยต้องรับผิดจึงไม่เป็นเบี้ยปรับที่ศาลจะลงเป็นจำนวนพอสมควรก็ได้ตามปพ.มาตรา 383 วรรคแรกการโอนสิทธิเรียกร้องแม้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้โอนฝ่ายเดียวก็สมบูรณ์การบอกกล่าวแจ้งการโอนสิทธิเรียกร้องไปยังที่อยู่ของลูกหนี้ตามที่ระบุไปรษณีย์คือหนังสือที่ส่งไปให้ลูกหนี้เพราะไม่มารับภายในกำหนดการบอกกล่าวการโอนสิทธิเรียกร้องชอบด้วยกฎหมายแล้วฎีกาที่ 5217/2563 การโอนสิทธิเรียกร้องเพียงทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้โอนฝ่ายเดียวก็สมบูรณ์ตามปพ.มาตรา 306 วรรคแรกโดยกฎหมายไม่ได้กำหนดถึงรายละเอียดในหนังสือการโอนสิทธิเรียกร้องว่าจะต้องมีรายละเอียดใดบ้างเพียงแต่มีข้อความที่ทำให้เข้าใจได้ว่ามีการโอนสิทธิเรียกร้องในหนี้ของจำเลยที่โจทก์นำมาฟ้องให้แก่โจทก์ก็เพียงพอแล้วโจทก์มีหนังสือแจ้งการโอนสิทธิเรียกร้องไปยังบ้านอันเป็นที่อยู่ตามสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของจำเลยแนบท้ายคำขอสินเชื่อแม้มิใช่ที่อยู่ตามที่จำเลยระบุไว้ในคำขอสินเชื่อแต่เมื่อตามคำขอสินเชื่อให้จำเลยระบุที่อยู่ปัจจุบันกรณีไม่ตรงกับบัตรประชาชนย่อมถือได้ว่าจำเลยมีถิ่นที่อยู่หลายแห่งตามปพ.มาตรา 38 จึงเป็นการส่งตามภูมิลำเนาของจำเลยแล้วแม้ไปรษณีย์จะคืนหนังสือที่ส่งไปให้จำเลยเนื่องจากจำเลยไม่มารับภายในกำหนดก็ต้องถือว่าโจทก์มีหนังสือแจ้งการโอนสิทธิเรียกร้องไปถึงจำเลยและมีผลเป็นการบอกกล่าวการโอนสิทธิเรียกร้องไปยังจำเลยโดยชอบด้วยปพ.มาตรา 169 วรรคแรกและมาตรา 306 วรรคแรกแล้วลูกหนี้เป็นหนี้ธนาคารเจ้าหนี้ต่อมาลูกหนี้ถึงแก่ความตายแต่ขณะมีชีวิตอยู่ลูกหนี้เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารโดยคำขอเปิดบัญชีเงินฝากมีข้อตกลงให้ธนาคารหักกลบลบหนี้ได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ฝากเงินทราบล่วงหน้าธนาคารจะหักกลบลบหนี้ได้เองฎีกาที่ 5062/2565 ปเป็นหนี้จำเลยตามมูลหนี้เดิมและถึงแก่ความตายซึ่งต่อมาจำเลยนำคดีมาฟ้องโจทก์ที่1ในฐานะส่วนตัวและทายาทผู้รับมรดกและผู้จัดการมรดกของปศาลลงคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความคดีถึงที่สุดแล้วโจทก์ทั้ง3ในฐานะทายาทโดยธรรมของปย่อมรับไปทั้งสิทธิหน้าที่และความรับผิดที่ปมีต่อจำเลยตามปพ.มาตรา 1600 จำเลยในฐานะเจ้าหนี้กองมรดกมีสิทธิได้รับชำระหนี้หรือบังคับชำระหนี้จากทายาทโดยทรมได้เท่าที่ไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ทายาทนั้นได้รับตามปพ.มาตรา 1601การทำสัญญาประนีประนอมยอมความและศาลพิพากษาตามยอมไม่ทำให้หนี้เดิมระงับไปและถือไม่ได้ว่าจำเลยสละสิทธิหักกลบลบหนี้แต่อย่างใดขณะมีชีวิตอยู่ปเปิดบัญชีเงินฝากไว้กับจำเลยสิทธิเรียกร้องตามสัญญาฝากเงินระหว่างปกับจำเลยเป็นหนี้เงินที่ต้องชำระให้แก่ปเมื่อปถึงแก่ความตายจำเลยจะต้องชำระเงินในบัญชีเงินฝากของปแก่โจทก์ทั้ง3ในฐานะทายาทโดยธรรมของปโจทก์ทั้ง3กับจำเลยจะมีความผูกพันซึ่งกันและกันโดยมูลหนี้อันมีวัตถุเป็นอย่างเดียวกันซึ่งคำขอเปิดบัญชีเงินฝากของปมีข้อตกลงว่ายินยอมให้นำเงินในบัญชีเงินฝากมาหักทอนยอดหนี้ได้ซึ่งมีความหมายว่าให้นำเงินในบัญชีมาหักกลบลบหนี้ได้นั่นเอง เมื่อมีข้อตกลงระหว่างกันให้หักกลบลบหนี้ได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ฝากเงินทราบล่วงหน้าจำเลยย่อมหักกลบลบหนี้ได้โดยไม่ต้องแจ้งให้โจทก์ทั้ง3ทราบก่อนการหักกลบลบหนี้เป็นวิธีการทำให้หนี้ระงับโดยลูกหนี้ไม่ต้องถูกบังคับให้ชำระหนี้เมื่อมูลหนี้มีอยู่และยังไม่ระงับไปจำเลยย่อมหักกลบลบหนี้ได้ซึ่งตามปพพมาตรา 342 และมาตรา 344 เมื่อเวลาซึ่งหนี้ระหว่างจำเลยกับโจทก์ทั้ง3อาจหักกลบลบกันได้เป็นครั้งแรกไม่ขาดอายุความแม้จะได้ความว่าจำเลยมีหนังสือแสดงเจตนาถึงโจทก์ทั้ง3แจ้งการหักกลบลบหนี้ตามหนังสือแจ้งการหักกลบลบหนี้เป็นเวลาเกิน10 ปีแล้วจำเลยก็มีสิทธิหักกลบลบหนี้ได้สิทธิดังกล่าวจำเลยสามารถดำเนินการเองได้โดยไม่ต้องนำคดีไปฟ้องร้องบังคับให้โจทก์ทั้ง3ชำระดังนั้นแม้จำเลยนำคดีไปฟ้องและศาลมีคำพิพากษาตามยอมบังคับให้ชำระหนี้แล้วก็ตามย่อมไม่ตัดสิทธิจำเลยที่จะหักกลบลบหนี้เพราะสามารถดำเนินการเองได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการบังคับคดีและไม่อยู่ในบังคับที่จะต้องใช้สิทธิขอหักกลบลบหนี้ภายในอายุความ10 ปีสัญญาจำนองเป็นประกันการกู้ยืมเงินและถือสัญญาจำนองเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินระบุว่าคิดดอกเบี้ยอัตรา15%ต่อปีแต่ผู้ให้กู้คิดดอกเบี้ยจากผู้กู้อัตรา2%ต่อเดือนไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองซึ่งเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดข้อตกลงในส่วนของดอกเบี้ยตกเป็นโมฆะผู้ให้กู้ไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยตามอัตราที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองได้แต่ยังมีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยระหว่างผิดนัดได้ฎีกาที่ 2143/2566 แม้สัญญาจำนองที่ดินพิพาทระหว่างอกับโจทก์จะระบุว่าคิดดอกเบี้ยอัตรา15%ต่อปีซึ่งเป็นอัตราที่สามารถเรียกได้ตามปพพมาตรา 6 ก็ตามแต่โจทก์คิดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจาก2% ต่อเดือนไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองซึ่งเป็นการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดฝ่าฝืนพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2560 มีผลทำให้ข้อตกลงในส่วนของดอกเบี้ยตกเป็นโมฆะโจทก์ไม่อาจคิดดอกเบี้ยตามอัตราที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองแต่มีสิทธิคิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดได้ตามปพพมาตรา 224 วรรคแรกการที่โจทก์ฟ้องขอบังคับจำนองโดยเรียกดอกเบี้ยอัตรา15%ต่อปีตามที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองแต่ศาลเห็นว่าโจทก์คิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองจึงตกเป็นโมฆะแต่มีสิทธิคิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดได้ยังถือไม่ได้ว่าการที่โจทก์นำคดีมาฟ้องเป็นการใช้สิทธิโดยไม่สุจริตโจทก์ยังคงมีสิทธิบังคับจำนองโดยยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดชำระหนี้ต้นเงินที่เหลือพร้อมดอกเบี้ยนับแต่วันผิดนัดได้หนังสือสัญญาจำนองที่ดินระบุว่าจำนองเป็นประกันการกู้ยืมเงินและถือสัญญาจำนองเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินตกลงนำส่งดอกเบี้ยเดือนละครั้งโดยไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้แน่นอนตามวันแห่งปฏิทินไว้โจทก์จึงต้องมีหนังสือบอกกล่าวกำหนดเวลาให้จำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ชำระหนี้เสียก่อนหากจำเลยไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนดจึงจะถือว่าจำเลยผิดนัดโจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยให้ชำระหนี้ภายใน60วันนับแต่วันได้รับหนังสือบอกกล่าวจำเลยได้รับหนังสือบอกกล่าววันที่7พฤษภาคม2562จำเลยชอบที่จะชำระหนี้เพื่อไถ่ถอนจำนองภายในวันที่6กรกฎาคม 2562 แต่จำเลยไม่ชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาดังกล่าวจำเลยย่อมตกเป็นผู้ผิดนัดนับแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2562 โจทก์จะมีสิทธิคิดดอกเบี้ยผิดนัดนับแต่วันดังกล่าวบันทึกข้อตกลงทำขึ้นระหว่างบุคคล3ฝ่ายมีข้อตกลงให้คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งถวายเงินจำนวน5ล้านบาทแก่วัดเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่วัดทันทีที่ได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินในโครงการซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของวัดต่อมาได้มีการวางเงินจำนวนดังกล่าวต่อศาลเพราะได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินในโครงการแล้วเมื่อวัดยื่นใบแจ้งความประสงค์ต่อศาลชั้นต้นขอรับเงินดังกล่าวซึ่งผู้ร้องวางไว้อันเป็นการแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์วัดมีสิทธิ์ขอรับเงินที่วางไว้ต่อศาลได้ฎีกาที่ 1170/2560 2565 บันทึกข้อตกลงที่ทำขึ้นระหว่างโจทก์ทั้ง 15 กับจำเลยทั้ง 11 และบริษัทขผู้ร้องมีข้อความระบุไว้ในสาระสำคัญว่าโจทก์ทั้ง 15 ตกลงถอนฟ้องจำเลยทั้ง 11 โดยมีเงื่อนไขให้ผู้ร้องไปดำเนินการแก้ไขปรับปรุงพื้นที่พิพาทและถวายเงิน 5 ล้านบาทเพื่อเป็นสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์แก่วัดกอทันทีที่ผู้ร้องได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินในโครงการซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของวัดกอบันทึกข้อตกลงดังกล่าวจึงมีโจทก์ทั้ง 15 จำเลยทั้ง 11 และผู้ร้องเป็นคู่สัญญาระหว่างกันโดยมีวัดกอซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นผู้รับประโยชน์ตามสัญญาเข้าลักษณะเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกตามปพพมาตรา 374 ซึ่งวัดกอมีสิทธิ์จะเรียกชำระหนี้จากผู้ร้องซึ่งเป็นลูกหนี้ตามสัญญาโดยตรงได้แม้ผู้ร้องกับฝ่ายโจทก์จะไม่มีมูลหนี้ต่อกันและกรณีนี้มิใช่สัญญาให้ที่ผู้ร้องจะต้องส่งมอบเงินดังกล่าวแก่วัดกอจึงไม่ตกอยู่ในบังคับแห่งปพพมาตรา 523 วัดก็ยื่นใบแจ้งความประสงค์ต่อศาลชั้นต้นขอรับเงินดังกล่าวซึ่งผู้ร้องวางไว้อันเป็นการแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์จากบันทึกข้อตกลงซึ่งโจทก์ทั้ง 15 จำเลยทั้ง 11 และผู้ร้องทำขึ้นระหว่างกันสิทธิของวัดก็ตามบันทึกข้อตกลงย่อมเกิดมีขึ้นสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วตามปพพมาตรา 374 วรรค 2ดังนี้เมื่อผู้ร้องได้รับใบอนุญาตจัดสรรสำหรับที่ดินในโครงการที่กล่าวไว้ในบันทึกข้อตกลงซึ่งมีแนวเขตที่ดินที่ผู้ร้องประสงค์ให้วัดกมาชี้ระวังแนวเขตที่ดินด้วยเช่นนี้ไม่ว่าผู้ร้องจะต้องรังวัดแบ่งแยกที่ดินของผู้ร้องตามแนวตะเข็บที่ดินที่ติดกับลำรางสาธารณประโยชน์ซึ่งคั่นอยู่ระหว่างที่ดินของผู้ร้องกับวัดก็ออกไปเป็นที่ดินโฉนดเลขที่ 49728 หรือไม่ก็ตามก็ถือได้ว่าเป็นกรณีที่ผู้ร้องได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินในโครงการซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของวัดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันเป็นเงื่อนไขตามบันทึกข้อตกลงซึ่งระบุให้ผู้ร้องต้องถวายเงินแก่วัดกอผู้ร้องจึงต้องผูกพันและมีหน้าที่ปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงดังกล่าวผู้ร้องหาอาจระงับสิทธิของวัดกอโดยขอรับเงินที่วางไว้คืนไปจากศาลได้ไม่ตามปพพมาตรา 375 เจ้าหนี้ฟ้องผู้กู้และผู้ค้ำประกันหากผู้กู้กับเจ้าหนี้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันมีผลทำให้หนี้ตามสัญญากู้เงินระงับหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้อันเป็นการแปลงหนี้ใหม่ฎีกาที่ 128/2566 โจทก์ฟ้องขอให้จำเลยที่ 1 รับผิดในฐานะผู้กู้และจำเลยที่ 2 ทายาทของนั้นให้รับผิดแทนในฐานะผู้ค้ำประกันการทำสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างโจทก์กับจำเลยที่ 1 ในศาลภายหลังจากโจทก์ฟ้องจำเลยทั้งสองแล้วเกิดขึ้นในศาลขณะที่คดีอยู่ระหว่างพิจารณาซึ่งเห็นได้ว่าเป็นกรณีที่คู่ความเฉพาะโจทก์กับจำเลยที่ 1 แสดงเจตนาระงับข้อพิพาทตามฟ้องโดยประสงค์ให้ศาลชั้นต้นพิพากษาให้บังคับหนี้ตามฟ้องตามข้อตกลงดังกล่าวมิใช่เพื่อระงับหนี้เดิมจึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาเฉพาะโจทก์กับจำเลยที่ 1มิได้มีผลเกี่ยวข้องกับจำเลยที่ 2 ที่โจทก์ฟ้องให้รับผิดในฐานะผู้จัดการมรดกของนางกรณีจึงไม่มีผลทำให้หนี้ตามสัญญากู้เงินระงับหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้อันเป็นการแปลงหนี้ใหม่ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ